เอ๊ะที่มันตัวอะไรไปจัดการ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย แกตายไปซะ What? เอ่อ นี่อะไรอ่ะ ฉันจะไปละ ข้างล่างจะหาทางไปโรงเรียน แล้วก็ไป ต่อ อืมแต่ว่า <coughs> เรา เราไปต่อสู้เดี๋ยวเราจะถูก คนที่อัปเกรดขึ้นมาไปด้วยนะ ได้เลยยังไม่มีปัญหา เออเออ เออ ครับ แกมันน่าสมเพชมาก แกพูดผิด แต่แก ไม่ใช่ ครับแล้ว ขอกินข้าว ก่อนนี้ และสิ่งต่อไป ฉันจะ ทำอะไร ฉันจะ ถึงเวลาตายของแกแล้ว แกมี คำจะสั่งเสียไหม คือ ที่เนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห บ้าเธอมาทำอะไรตรงนี้ สะดุด ฉัน จะกลับฐานไง ฐานได้เหรอใช่ อืมให้ฉันไป ไม่เป็นไรฉันคานฉันคานไปเองก็ได้ พอสักที พอสักทีฉันจะยิงเธอ ถึงเวลาที่ฉันจะยิงเธอแล้วสิ ฮะ สวัสดี เฮ้ย แค่โตไปแล้ว ใครเนี่ยอ๋อ นะ วินอยู่ที่ไหน ฉันถามว่า วินอยู่ที่ไหน วินอยู่ที่ไหน ไม่บอก ฉันถามว่าวินอยู่ที่ไหน วินอยู่ที่ไหน ไม่บอก ไม่บอกใช่ไหม งั้นก็ไปตายซะ แกตามหาใครไม่ทราบ ตามหาแกไง แกเป็นใคร แกจำไอ้เด็ก มันเคยแกล้งแกได้ไหมไอ้สองคนนั้นน่ะ นั่นแหละฉันคือหนึ่งในนั้นย่า จะจะฆ่าแกย่า มาเฟ่ฉันไม่กลัว โอ้โห แกไม่ตายเหรอ ใครวะ นี่แหละ นี่แหละ แต่เพื่อที่จะไม่กล้ายอม นี่เอาดาบนี้ไปคืน ไปดีกว่า